สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องเที่ยวกินรีวิว พบกับต้องอีกแล้วนะคะ ต้องก็จะมารีวิวบอนกระแสค่ะ บอนสีบับเบิ้ลวาเลนไทน์เทพเจ้าแห่งความรักนั่นเองนะคะ สีสันสดสวยสวยงามมากๆเลยนะคะ บอนกระแสราคาขึ้นเร็วมากๆเลยนะคะ ราคาขายก็อยู่ที่ สามร้อยห้าสิบถึงหนึ่งพันห้าร้อย บาทเลยละค่ะ แล้วแต่ฟอร์มนะคะทุกคนนี่ค่ะมารีวิวบอนสีบับเบิ้ลวาเลนไทน์ เทพเจ้าแห่งความรักนั่นเองละค่ะทุกคน สวยมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ช่องเที่ยวกินรีวิวรีวิวบอนสีบับเบิ้ลวาเลนไทน์บอนสีเทพเจ้าแห่งความรักนั่นเองนะคะ บอนสีนะคะตัวนี้ หรือจะเรียกบอนสีตัวนี้สั้นๆว่าบอนสีบับเบิ้ลนั่นเองค่ะ บอนสีบับเบิ้ลนะคะ เลี้ยงง่ายมากๆเลยละค่ะ เลี้ยงในห้อง เลี้ยงในคอนโด เลี้ยงในภายในอาคารบ้านเรือนได้หมดเลยละค่ะ อดทน strong แล้วก็แข็งแรงมากๆเลยนะคะ ต้องเลี้ยงบอนสีบับเบิ้ลมาได้ประมาณ แปด วันแล้วละค่ะ ก็ดูการเจริญเติบโตของน้องนะคะ ก็เจริญเติบโตได้ดีมากๆเลยล่ะค่ะ ส่วนดินนะคะ ที่ใช้ ดินผสม กากมะพร้าวแล้วก็มีใบก้ามปูเป็นปุ๋ยนั่นเองล่ะค่ะ ต้นนี้ต้องได้มาจาก นนทบุรีนะคะ ที่นนทบุรีที่ท่าน้ำนนทบุรีนั่นเองค่ะ ได้มาตอนราคายังไม่แรงเท่าไหร่นะคะ ได้มา สามร้อยห้าสิบ บาทเดี๋ยวก็มาขยายพันธุ์แล้วก็แบ่งปันสำหรับคนที่รักบอนสีเหมือนกันนั่นเองนะคะ ตอนนี้ราคาบอนสีตัวนี้ก็พุ่งกระฉูดไปแล้วล่ะค่ะ ราคาสูงสุดถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทเลยล่ะค่ะ ฟอร์มสวยมากๆเลยค่ะ ใบเป็นประมาณสีส้มแบบแจ๊ดๆ กระดูกใบข้างในนะคะ จะเป็นสีเขียวเข้มค่ะทุกคน เดี๋ยวต้องให้ดูใกล้ๆนะ นี่ค่ะ กระดูกใบด้านในนะคะ จะเป็นสีเขียวเข้มสังเกตดูนะคะ แล้วลายข้างในนะคะ พื้นใบเป็นสีส้มเข้มเลยนะคะ ส้มแสดเลยค่ะทุกคนนี่ค่ะ แล้วก็จะมีลายสีน้ำตาลอยู่บริเวณด้านใน ใบนะคะ ก็จะมี รูปหัวใจหยักขึ้นนะคะ ทรงปลายแหลมแบบนี้ค่ะ สังเกตดูดีๆนะคะ นี่คือลำต้นเป็นสีดำนั่นเองค่ะทุกคน นี่สวยมากเลยล่ะค่ะ บอนสีเทพเจ้าแห่งความรักนั่นเองล่ะค่ะ บอนสีบับเบิ้ลค่ะทุกคน การดูแลบอนสีต้นนี้นะคะ ก็ดูแลง่ายๆเลยละค่ะ รดน้ำเช้าเย็น รดน้ำห้ามท่วมเหมือนเดิมเลยละค่ะ เปิด หน้าต่าง แปดโมงเช้าถึง หกโมงเย็นเหมือนเดิมเลยละค่ะ เลี้ยงง่ายมากๆเลย แล้วก็ไม่ค่อยแทบจะไม่มีปัญหาเลยนะคะ ไม่มีใบเน่า ไม่มีใบเฉา นี่ก็คือยอดใหม่ของเขาละค่ะ เจริญเติบโตได้ไวมากๆเลยนะคะ สำหรับบอนสีบับเบิ้ลค่ะทุกคน ต้องก็มารีวิวบอนสีบับเบิ้ลให้ทุกคนได้รับชมกันนะคะ หากใครอยากจะเก็บสะสมตอนนี้ก็รีบคว้าไว้ก่อนที่ราคาจะพุ่งสูงมากกว่านี้นะคะทุกคน บอนสีตัวนี้เลี้ยงง่ายไม่ง่ายมากๆเลยละค่ะ วางไว้ตรงริมหน้าต่างนะคะทุกคน แล้วก็เปิดแสงจากหน้าต่างให้เขาเข้ามารดน้ำตอนเช้า ถ้าวันไหนฝนตกอากาศภายนอกชื้นมากๆต้องก็ไม่รดนะคะ ต้องจะรดเฉพาะตอนเช้าค่ะ เช่นวันนี้นะคะ อากาศภายนอกมีความชื้นสูง ต้องก็รดน้ำแค่ตอนเช้าประมาณบ่ายสามถึงหนึ่งทุ่มนะคะ มีฝนตกนั่นเองค่ะ อากาศภายนอกที่ ลมพัดผ่านเข้ามาก็จะมีความชื้นสูงนะคะ ทำให้เขาเก็บน้ำ ได้ในรากได้ดีนะคะ ไม่เกิดการระเหยของน้ำอะค่ะ ถ้าอากาศร้อนมากๆ เขาก็จะดื่มน้ำเยอะนั่นเองค่ะ ตัวนี้แข็งแรงมากๆเลยละค่ะ ยืนยันเลยนะคะว่าน้องแข็งแรงเลี้ยงง่ายมากๆเลย ไม่มีใบเหี่ยว ไม่มีใบเฉา ไม่เกิดโรคใดๆเลยละค่ะ แล้วก็เป็นบอนสี ที่ชื่อเป็นมงคลมากๆเลยนะคะ เป็นสัญลักษณ์แห่งความรักนั่นเองค่ะทุกคน หากทุกคนอยากเก็บสะสม ก็อย่าลืมไปเก็บสะสมกันนะคะ เอกลักษณ์ของน้องก็กระดูกสีเขียวเข้มอะค่ะทุกคนที่ทุกคนได้เห็นก่อนหน้านี้นะคะ ราคาก็ดีดตัวขึ้นสูงมากๆแล้วนะคะ นี่เดี๋ยวให้ดูอีกรอบค่ะทุกคน นี่นะคะ ชัดๆเลยนะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ บับเบิ้ล วาเลนไทน์ค่ะ สวยมากเลยค่ะทุกคน ก็มาแนะนำบอนสีบับเบิ้ลวาเลนไทน์ให้ทุกคนได้รับชมกันอีกเช่นเคยนะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ ส่วนเดี๋ยวต้องก็จะมา เอ่อเล่าเกี่ยวกับบอนสีช้างเผือกใบบัวนะคะ ให้ฟัง อีกนิดเดียวนะคะ ต้องนะคะเคยสงสัยว่าบอนสีแยกหน่อมาแล้วจะมีหัวไหมทุกคนเคยสงสัยไหมคะต้องก็เลยลองทดลองแยกหน่อของบอนสีใบบัวช้างเผือกออกมาดูนะคะสรุปว่าบอนสีที่มีหน่อนะคะก็มีหัวด้วยล่ะค่ะทุกคน นี่นะคะบอนสีใบบัวค่ะ แตกหน่อได้ดีมากๆเจริญเติบโตได้เร็วมากๆเลยล่ะค่ะแถมตอนนี้ก็ยังเป็นกระแสมากๆเลยนะคะต้นฟอร์มใหญ่แบบนี้ก็ประมาณแปดร้อยบาทนะคะส่วนนี้นะคะที่ต้อง ขายนะคะตั้งราคาไว้ประมาณแค่สองร้อยห้าสิบนะคะเป็นหน่อไม่มีหัวนะคะ อันนี้ก็ สองร้อยเป็นหน่อไม่มีหัวค่ะ ส่วนอันนี้นะคะน่ารักมากๆเลยละค่ะทุกคน แต่ไม่ขายนะคะจะเก็บไว้ดูนะคะ นี่แหละค่ะ บอนสีใบบัวนะคะเขาจะเจริญเติบโตได้ไวที่สุดกว่าบอนสีที่ต้องเลี้ยงมา ในทุกๆชนิดเลยนะคะจะเจริญเติบโตไวแล้วก็ให้หน่อเร็วมากๆเลยละค่ะบอนสีเลี้ยงสี่เดือนก็จะมีหน่อให้เราได้แยกออกไปขายเรื่อยๆนะคะทุกคนก็ถ้ามีหน่อออกมาต้องก็จะแยกน้องออกจากต้นแม่นะคะพอแยกออกแล้วนะคะแยกออกได้สองวัน ต้นแม่ก็ไม่ได้เฉานะคะแล้วก็ไม่ตายด้วยค่ะตอนแยกนะคะต้องจะ ใช้เวลาช่วงเย็นนะคะประมาณ สิบแปดนาฬิกาถึงหนึ่งทุ่มในการแยกนะคะเพื่อที่จะให้เขาได้พักผ่อนตอนกลางคืนนั่นค่ะเพื่อที่เขาจะได้ไม่ตายนั่นเองนะคะ ต้องเพื่อที่จะทำให้ต้นแม่แข็งแรงแล้วก็ไม่ตายนั่นเองค่ะทุกคนเสร็จก็เอาไว้ในร่มนะคะเอาไว้ในห้องของเราเลยละค่ะอากาศภายในห้องนี่แหละค่ะทุกคน แล้วก็แยกต้นลูกนะคะแยกได้วันที่สองเขาก็สดชื่นแล้วค่ะทนมากๆเลยนะคะ ช้างเผือกใบบัวค่ะทุกคนฟอร์มสวยด้วยนะสไตล์มินิมอลค่ะนี่ค่ะก็ สรุปก็ได้มารีวิวบอนสีทั้งสองสายพันธุ์เลยนะคะ นี่ถ้าอยากแบบขายเร็วๆนะคะแนะนำให้เลี้ยงนะคะไอเดียนะคะ บอนสีช้างเผือกเป็นบอนโบราณสีช้างเผือกนะคะ แล้วก็บับเบิ้ลค่ะบอนสีตัวใหม่ของเรานั่นเองล่ะค่ะทุกคน นี่แยกแยกหน่อแล้วเขาก็จะแตกหน่อได้ไวเจริญเติบโตไวมากเลยนะคะเลี้ยงได้แค่ประมาณเกือบสองอาทิตย์ดูสิคะเนี่ยถ้าถ้าถ้าบอนสีมีหน่อนะคะ เขาจะใช้เวลาประมาณสี่เดือนนะคะ เจ้าของเดิมเขาเลี้ยงมาประมาณสี่เดือนแล้วค่ะ แล้วต้องก็มาเลี้ยงต่ออีกประมาณสองสัปดาห์ เกือบสองสัปดาห์นะคะ นี่แหละค่ะ ก็ได้มาแยกหน่อแล้วค่ะทุกคน แยกได้สามต้นนะคะ อีกต้นหนึ่งต้องไม่ได้แยกนะ ยังเอาไว้กับต้นแม่อยู่เนี่ยค่ะ เล็กๆเลยตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะทุกคน ไม่ได้แยกนะคะ ต้องมารีวิว บอนสีที่ทนแข็งแรง ออกหน่อเร็ว บอนสีช้างเผือก บอนสีที่เลี้ยงง่ายมากๆ บอนสีช้างเผือกกับบอนสีบับเบิ้ล บอนสีบับเบิ้ล กับบอนสีช้างเผือกเลี้ยงง่ายมากๆเลยล่ะค่ะทุกคน ง่ายสุดๆไปเลย เลี้ยงในห้องในอาคารในคอนโดได้ค่ะ นี่แหละค่ะ วันนี้ก็จบการรีวิวแค่นี้แหละค่ะ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะทุกคน สวัสดีค่ะ